I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีก เช่นเคยครับผม ทีเด็ดบอล VIP นะครับวันนี้เป็นวันที่ สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับสำหรับผลของเมื่อวานครับก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับสูงเต็มนะครับมาไม่ถึงครับผม แต่ถ้าใครเล่น นี่สกอร์สูงแรกก็มาตบเอาครึ่งหลังก็น่าจะบวกอยู่ครับแต่ก็ อยู่สุกหลังของผมก็คือ ให้เล่นที่สูงเต็มไปก็ ต้องขอโทษด้วยครับเดี๋ยววันนี้มาแก้ตัวใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ครับก็คือผมรีดบอลสูงแรกมาให้นะครับผมนะ ก็ที่มั่นใจเลยที่มั่นใจเลยวันนี้ก็คือมีทั้งหมดหกคู่นะครับผม เราก็จะมีบอลเต็งให้อีกหนึ่งคู่นะครับ คู่แรกนะครับเตะเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น ครับลีก ทางด้านอินเดียนะครับผม สิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับ คู่ระหว่าง อีซอนะครับผมเจอกับอินเดียนะครับใส่สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม คู่ที่สองครับเตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ลีกของเคลิกนะครับเกาหลีนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครับชอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับเจอกับแดกู เอฟซี นะครับผมสกอร์สูงครึ่งแรกราคาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม คู่ที่สามครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นครับเหล็กเคลิกเหมือนกันนะครับผมเกาหลีใต้นะครับผมวันซุนฮุนไดนะครับเจอกับเจจูนะครับคู่นี้ก็ราคาสกอร์สูงครึ่งแรกที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม คู่ที่สี่ครับสองทุ่มนะครับผม ปูเราปีนังครับเจอกับปาทังนะครับคู่นี้ก็สกอร์สูงครึ่งแรกที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม คู่ที่ห้าครับผม ก็เตะเวลาสองทุ่มเหมือนกันนะครับผม พีบีปาหังนะครับเจอกับชาบานะครับผมก็สกอร์สูงครึ่งแรกที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เลยครับผม ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเตะเวลาสามทุ่มนะครับผมยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับลีกของโคเอเชียนะครับคู่นี้ผมให้เป็น สกอร์สูงเต็มเวลานะครับผม ที่ราคาสองครึ่งควบสามนะครับ ออริ ออริโอลิงนะครับผมเจอกับอิทาหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับผม สกอร์สูงครึ่งแรกไปด้วยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมแล้วก็ใส่สกอร์สูงเต็มเวลาไปที่ราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็มาดูครับผมก็คือ คู่แรกอะที่ผมมั่นใจเลยก็คือว่ามันจะมีสกอร์สูงในครึ่งแรกก็คือมัน สกอร์สูง ครึ่งแรกอะมันไหลไปลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ อ่าราคาเสมอ ไหลจาก สองจุดสี่ศูนย์ อ่ะปรับขึ้นเป็น สองจุดหกศูนย์ แล้วก็ คือเลยมองไปว่าคือมันต้องมีสกอร์แน่นอนในครึ่งแรกครับคือต้องมีอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่นอนครับผม คู่ที่สองหลักการเดียวกันเลยครับ ราคาเสมอไหลขึ้นไปจาก สองจุดหนึ่งสี่ ครับ เป็น สองจุดสองสาม ครับในครึ่งแรกนะครับผมก็มั่นใจว่าครึ่งแรกต้องมีประตูครับผม คู่ที่สามก็หลักการเดียวกันเลยครับผม ก็ราคาสูง ราคาเสมอไหลจาก สองจุดหนึ่งหนึ่ง เป็น สองจุดหนึ่งสาม นะครับผม ก็มั่นใจว่ามีสกอร์ ครึ่งแรกครับ ก็พวกนี้ก็ มั่นใจเหมือนเดิม นะครับไหลจาก แฮนดิแคปไหลจาก ครึ่งลูกอ่ะเป็นครึ่งควบลูกแล้วตอนนี้นะ คือราคาที่เต็มอ่ะ ผมมองแล้วคืออย่างไงก็ต้องมีสกอร์ในครึ่งแรกแน่นอนครับผม คู่นี้เหมือนกันครับผม เราไปดูสถิติของคู่นี้ครับ วันนี้ผมไปเร็วหน่อยครับพอดีมีธุระครับผม อ่าคู่นี้อ่ะ ที่เคยเจอกันมาเลยอ่ะ คือไม่เคยจบด้วยสกอร์ศูนย์ศูนย์เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับผม อ่า แล้วก็ทางเจ้าบ้านอ่ะเป็นทีมที่ทำประตูได้สม่ำเสมอ นะครับ มีประตูสม่ำเสมอมีแค่นัดล่าสุดที่ไปแพ้ให้กับเบลัสนะครับ ศูนย์สอง ครับ ทำประตูได้ทุกเกมนะครับ ส่วนทีมเยือนก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะนะ แล้วก็เสียประตูทุกครั้งแล้วก็ทำสามารถทำประตูได้ บ้าง แต่หลักๆคือจะเสียประตูเลยนะครับ คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ผมให้เต็ง นะครับผมสูงเต็มเวลาไปนะครับคู่ของลีกของโครเอเชียนะครับ ออริโอลิกนะครับผมเจอกับอิทาครับสกอร์สูงเต็มเวลาที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับผม ก็คู่ไหนที่เป็นสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับถ้าไม่มาคือให้ย้ำที่ราคาที่สูงเต็มเวลาที่ลูกครึ่งได้เลยครับหรือว่าจะรอให้ที่ราคา ไล่ราคาลงมา เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้นะครับ มั่นใจในวันนี้ครับผมห้าคู่นี้ครับห้าคู่หกคู่นี้ครับผมทำเงินให้ทุกคนได้อย่างแน่นอนครับผม สำหรับนี้สวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.